ป้าสุนีสังประภัย ตอนนี้อายุเจ็ดสิบอยู่มาตั้งแต่เกิดเนี่ยตรงนี้
นางสุขสันต์สังประภัย ย่างห้าสิบแปดปีแล้ว เป็นคนที่นี่ เดิมก็ไม่มีถนน มีแต่คลอง ต้องพายเรือกันมา ใครจะไปทำบุญก็ต้องพายเรือไป ถนนไม่มี แต่ก่อนก็ผักปลาหากินกันง่าย เป็นหมู่บ้านที่สมบูรณ์มาก แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันวุ่นวาย สิ่งใหม่ๆมันมา มันก็จะวุ่นวาย น้ำลำคลองในคลองก็ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ สารเคมีเยอะไปหมด
เมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ทานน้ำกันก็ในคลอง ตักขึ้นมาใส่โอ่งแล้วก็แฝงสันส้ม อยู่บ้านจากกัน เวลาหน้าฝนก็ลองน้ำจากกินก็หอมดี ทำนาเดี๋ยวนี้ก็มีรถเกี่ยว
สมัยก่อน
เมื่อก่อนนี้ต้องเกี่ยวคน
สมัยก่อนเกี่ยวคน
เกี่ยวกำวางวางลายหอบเข้าคอน
นวด นวดใช้ควายเหยียบ
ใช้ควายลากอีก <laughs> สงกรานต์นี่เขาก็จะมีสมัยก่อนก็ฝนไม่ตกเขาก็จับแมวใส่รอบ
โบราณ
แล้วเขาก็แห่เรียกแห่นางแมว ก็ร้องเพลงไป ขอฟ้าขอฝนเนี่ย ขอน้ำมนต์ลดหัวแมวมั่ง
โบราณ
ก็ไปเรียอะไรน้ำมัน เป็นสตังค์แล้วก็มาซื้อน้ำมันแก๊สถวายพระเมื่อก่อนนี้ก็จุดตะเกียงกัน
อยากให้รักษาวัฒนธรรมเดิมไว้ อย่าลืมของเก่าๆ ที่คนเก่าๆสอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับสวัสดีครับผมนายอดุลวิเชียรชัยนะครับก็เป็นคนตำบลคลองหกมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นเจ้าของศูนย์นะครับแล้วก็เป็นประธานด้วยนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรนะครับสถานที่นี้นะครับคือศูนย์เรียนรู้สามัคคีชุมชนตำบลคลองหกนะครับได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับในเรื่องของอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของขบวนการแปรรูปแล้วก็การทำเกษตรแบบดั้งเดิมเราก็จะมี ปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านนะครับเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับที่จะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ครับเราก็จะรวบรวมผลผลิตต่างๆนะครับของคนในชุมชนและจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปรรูปหมู่สิบสี่ขึ้นมานะครับจะเป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราก็มีมาตรฐาน โอท็อป นะครับแล้วก็จำหน่ายตั้งแต่ในชุมชนยันถึงนอกชุมชนครับแล้วก็แบบออนไลน์ด้วยก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้นะครับทุกท่านนะครับสามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้สามัคคีชุมชนตำบลคลองหกของเราได้เลยนะครับ
ชื่อคำนึงมีชูชาวค่ะ อายุห้าสิบหกปี ทำขนมไทยแล้วก็ทำก้อนเชื้อเห็ด
สอนได้หมด
<laughs> ค่ะ พูดไม่ได้ <laughs> พี่ป้านะ ใครว่างใครสนใจขี่เกษตรป้ายินดีสอนนะคะ สอนด้วยความรักค่ะ
ชื่อสายบัวการสมงาม ชื่อเล่นชื่อไผ่ค่ะ เป็นคนที่นี่เลยค่ะ ต้นกำเนิดก็คือพ่อแม่ก็คือทำนา ที่ตื่นตีห้าทำกับข้าวก่อน ก็ออกไปดูนา กลับมาก็อาบน้ำแล้วก็มาทำงานที่นี่ ที่ก็มีปลูกต้นไม้แล้วแต่หัวหน้าเขาก็มีความสุขในชีวิต เพราะว่าเราทำนาเช้ามาเราก็ไปดูนา ไปดูข้าว แต่ละวันแต่ละวันข้าวก็เติบโตขึ้น คือมันใจมันรักด้วย
ค่ะ ชื่อสาลินีมีมีชูเชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูค่ะ เกิดที่นี่แหละค่ะ อยู่ที่นี่มา สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ รู้สึกรักบ้านเกิดมากเลย ชอบที่นี่มากด้วย ที่นี่ทำให้เรามีรายได้ค่ะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อยู่ที่นี่ขั้นแรกเลยมาถึงก็ทำเห็ดก่อนเลยค่ะ จนเป็นแล้วแล้วเขาก็ให้เป็นให้เป็นวิทยากรสอนเห็ดด้วย แล้วก็ปลูกต้นไม้ทำทำทุกอย่างในนี้เลยค่ะ เหมือนเพื่อนกันเลยทำหมดทุกอย่างมาทุกรุ่นเลย พวกกศนพวกตั้งแต่เด็ก ๆ เลยก็มีค่ะ จนถึงอายุแบบห้าสิบหกสิบก็มีค่ะการปลูกผักเบื้องต้นไม่ต้องใช้พื้นที่มากมายก็ได้ค่ะ มีที่นิดเดียวก็ทำได้แม้กระทั่งปลูกในขวดขวดน้ำคุณก็ทำได้ค่ะ แค่คุณลองมาดูว่าเราทำทำแบบไหนทำอย่างไร
สวัสดีค่ะ ชื่อสรัญญามีชูเชา ชื่อปุ๋ยค่ะ อยู่ที่นี่มา เก้า ปีค่ะ เข้ามาสมัครที่โครงการนี้คืออยากมาเรียนรู้ การทำเกษตรอินทรีย์ การพึ่งตนเอง เศรษฐกิจพอเพียง เราสามารถปลูกทุกอย่างที่เรากินนะ ที่บ้านก็คือทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแบบใช้สารเคมีค่อนข้างจะเยอะ แล้วรู้สึกว่าสุขภาพเราอะไม่ดี คนในครอบครัวเราก็สุขภาพไม่ดี มาดูวิธีการทำ การใช้น้ำหมักไล่แมลง การดูแลแบบปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเชิญชวนอะไรนะคะ ทุกเพศทุกวัยสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้ คือมีทุกอย่างที่คุณอยากจะเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการทำเห็ด ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำหมัก การทำคลองไส้ไก่ การทำฝายชะลอน้ำ การปลูกข้าวแบบอินทรีย์ ที่นี่คือมีครบวงจรหมดเลยค่ะ โรงเรือนอันนี้นะคะ ก็คือโรงเรือนปลูกมันญี่ปุ่นค่ะ เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น คือมีความหวาน ความหวานในตัวของเขาอยู่แล้ว ใครถ้าใครสนใจสินค้านะคะ ของศูนย์อดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดนะคะ เรามีตั้งแต่ก้อนเห็ดนะคะ ก้อนเชื้อเห็ด ข้าวเกรียบเห็ด กล้วยหอมเห็ด กล้วยน้ำว้า มีมันญี่ปุ่น มีถั่วฝักยาว สามารถมาติดต่อได้ค่ะ ที่ศูนย์อดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ด หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก นะคะ โคกหนองนาโมเดลค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริพรศิริลักษณ์ชื่อเล่นชื่อกวาง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิกุลรอดพงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ อยู่โรงเรียนวัดเหล็กค่ะ
ให้อาหารไก่ตอนเช้าแล้วก็ปล่อยไก่ให้ไอ้นี่ค่ะ แล้วก็วันหนึ่งก็ประมาณสามสิบฟองได้ค่ะ ก็เอามาทำ
อาหาร
อาหารกลางวันให้นักเรียน
ใช่
รับประทานแล้วก็แจกจ่ายคนในหมู่บ้าน หนูหนูหนูชอบเลี้ยงไก่หนูชอบเลี้ยงไก่
ใครที่สนใจมาเรียนรู้บ้านพี่ตั้นนะคะ ก็มีแบบเช่น การเลี้ยงไก่ การปลูกเห็ด การเลี้ยงผักอะไรเงี้ย
<laughs>
ป้าชื่อทุเรียนสีสมบูรณ์ ตอนนี้ก็หกสิบเอ็ดละแล้วก็ทำขนมแล้วก็ทำขนม เวลาเขา มีคนมาสอนทำไข่เค็มแล้วก็ทำไข่เค็มทำเห็ด อย่างเงี้ยผักกระปุก ทำทุกอย่างทุกเพศทุกวัยมาได้นักเรียนนักเรียนเขาก็มากัน เวลาปลูกต้นไม้บางทีนักเรียนก็มาไปไปปลูกกันเนี้ย ครูเขาก็พามามีสอนหลายอย่างอย่างทำก้อนเชื้อเห็ดเงี้ยได้เห็ดไปแล้วก็แปรรูปเก็บเห็ดเก็บแล้วก็แปรรูปเป็นขนมเป็นข้าวเกรียบกล้วยหอมเห็ดเออเค้กกล้วยหอมเห็ดทำน้ำยาล้างจานเงี้ยสบู่
พี่หนูรักคลองหกที่สุดเลยค่ะ
ปลาทุเรียนรักคลองหกค่ะแล้วก็รักฟาร์มเห็ดอดุลค่ะ
น้าไผ่รักคลองหกนะคะ
ป้ารักคลองหกค่ะ
รักคลองหกนะคะรักทุกคนที่นี่ค่ะ
พวกหนูรักคลองหกค่ะ
รักคลองหก
รักคลองหกบ้านเกิดของเรา อยู่แล้วก็มีความสุข ขอบคุณค่ะ